สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราก็จะมา stream เฉลยข้อสอบ o-net คณิตศาสตร์ปี หกสิบสอง กันนะคะ ค่ะ เราจะมาทำที่ข้อ ยี่สิบสี่ ค่ะ ข้อ ยี่สิบสี่ ถามหามัธยฐานของคะแนนนักเรียนกลุ่มนี้เท่ากับเท่าใดนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะมาหาตำแหน่งค่ะ การหาตำแหน่งก็นำจำนวนนักเรียนทั้งหมดนะคะ สามสิบสาม คน บวกหนึ่งค่ะ และหารด้วยสอง จะเท่ากับ สิบเจ็ด ค่ะ เพราะฉะนั้นค่ามัธยฐานของข้อนี้ก็จะอยู่ในตำแหน่งที่ สิบเจ็ด เราก็จะมาดูความถี่สะสมค่ะ ความถี่สะสมของข้อนี้จำนวนนักเรียนที่ได้ สามสิบ คะแนนมีทั้งหมด เจ็ด คน นักเรียนที่ได้ สามสิบห้า คะแนนมีทั้งหมด หก คน แล้วก็บวกไปค่ะ ก็ สิบสาม จำนวนนักเรียนที่ได้คะแนน สี่สิบ มี สอง คน สี่สิบห้า มี แปด คน และ ห้าสิบ มี สิบ คน เพราะฉะนั้นค่ามัธยฐานของข้อนี้จะอยู่ในตำแหน่งที่ สิบเจ็ด ใช่ไหมคะ ในตำแหน่งที่ที่ สิบเจ็ด ก็จะอยู่ในค่าของนักเรียนที่ได้คะแนน สี่สิบห้า คะแนน เพราะฉะนั้นข้อนี้ค่ามัธยฐานก็จะเท่ากับ สี่สิบห้า ค่ะ เราก็จะมาต่อกันที่ข้อ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ข้อ ยี่สิบเจ็ด ถามว่าข้อมูลแสดงราคาของขวัญที่นักเรียนทั้ง หก คนนะคะ ซื้อจากร้านค้าแห่งหนึ่ง เป็นดังนี้ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ เก้าสิบ และ แปดร้อยเก้าสิบ ค่ะ ค่ากลางที่เหมาะสมสำหรับเป็นตัวแทนของราคาของขวัญของนักเรียนทั้ง หก คนนี้คืออะไร และค่ากลางนั้นเท่ากับเท่าใดนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมาดูข้อมูลที่โจทย์ให้มาค่ะ คือ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ และ เก้าสิบ ข้อมูลตัวนี้จะเป็นข้อมูลเกาะกลุ่มนะคะ และจะมีข้อมูลที่โดดออกมาคือ แปดร้อยเก้าสิบ เพราะฉะนั้นลักษณะที่เราควรใช้ ลักษณะนี้เราควรใช้ค่ากลางนะคะ คือมัธยฐานค่ะ เราก็ตัดข้อ หนึ่ง สอง สาม ทิ้งไปได้เลยค่ะ เหลือข้อ สี่ กับข้อ ห้า เราก็จะมาดูค่า เราก็จะมาดูเลขกลางนะคะว่าข้อนี้ก็คือ หกสิบ และ เจ็ดสิบ เราก็จะนำ หกสิบ มาบวกกับ เจ็ดสิบ และหารด้วย สอง ค่ะ ก็จะเท่ากับ หกสิบห้า บาท เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็จะตอบข้อ ห้า นะคะ เท่ากับมัธยฐานเท่ากับ หกสิบห้า บาทค่ะ